สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ปิดร้าน ปิดร้านเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปิดร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดร้านในช่วงเช้า เปิดแปดโมง ขายของสิบโมงก็หมดแล้วค่ะ ของมีน้อย โอ้ไม่รู้มันจะน้อยไปถึงไหนเนาะ ปีนี้ก็เป็นแบบ เป็นอะไรที่แบบ เป็น เป็นครั้งแรกหรือเปล่า <laughs> ในรอบหลายปีที่ต้องแบบช่วงเดือนสองไม่มีของจะขายอะ่ะ เออ ก็ ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราจนมาถึงเดือนกุมภานะคะ ตอนนี้วันนี้ก็วันที่วันที่แปดแล้วเนาะ ก็ยาวรู้สึกมันยาวนานมากเลยอ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่มันมันไม่สนุกเลยอ่ะ มันไม่ไม่สนุกกับการทำงานที่ต้องแบบมีของน้อยๆ แล้วแบบแบบจะส่งไปรษณีย์ก็ดึงหน้าดึงหลังอ่ะ มันไม่ มันไม่ มัน มันดึงไปทางไหนมันก็ไม่พออะไรเงี้ยไหนจะลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาเออต้องขายหน้าร้านด้วยอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าทาคิบิงอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรสำลักทาคิบิงอ่ะ ใบใบส่งของนี่มันกองอยู่เนี่ย มันสำลักนะมันมันแบบมันทะล้นทะลักอ่ะเออคือมันมานอนอยู่ในบ้านเราในร้านเรานานเกินไปมันไม่ดีไง ลูกค้าโทรมาทวงไงเออมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สบายใจอ่ะเออความรู้สึกเรานะมันไม่สบายใจ อยากให้ลูกค้ามาส่งไปรษณีย์วันเนี้ย อีกสองสามวันส่งครบหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบตรงที่ที่เราเราที่ตรงแผงที่เราเราวางที่เราเอาคลิปไปหนีบใบส่งของเนี่ย อยากให้มันว่างไม่ต้องมีเยอะอะไรเงี้ย มีแบบมีสองสามวันก็หมด แล้วก็ลูกค้ามาส่งใหม่ แล้วก็มีสองสามวันก็หมดอะไรเงี้ย อยากให้มันเป็นแบบนั้นอะแต่นี่คือมันแบบโอ้ยมาอีกแล้วอะไรเงี้ย โอ้ยมันมาทับมากองมาถมกันอยู่เนี่ย เออแล้วแล้วจากวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นมาเราก็ต้องส่งฟูรุซาโตโนเซด้วยอย่างเงี้ยฟูรุซาโตฟูรุซาโตโนเซก็คือเขาบริจาคเงินให้อำเภอเนี้ยบริจาคมันเป็นเงินบริจาคแล้วเขาทางอำเภอเขาก็มีของขอบคุณอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ มันก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ทำให้คนที่ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น คนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น อยากจะบริจาคเงินให้อำเภอ ให้บ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง หรือไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนก็บริจาคให้ได้อะไรเงี้ยนะมันก็เป็นระบบของเขา เราก็มีสตรอเบอรี่คนที่เขาสั่งเข้ามาแล้วก็เออก็ก็ต้องส่งไปตอบแทนเขาอะไรเงี้ยเออเงินภาษีส่วนนั้นมันก็จะเข้ามาที่อำเภอโทกาเนะที่เราอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้มันก็ดีนะคะ ถ้าเรามีสตรอเบอรี่เยอะๆมันก็สนุกไงเออโอ้ยสั่งเข้ามาเลยออเดอร์เข้ามาเลยเข้ามาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้มันแบบ โอ้ยอย่าเพิ่งมาเลยอะไรเงี้ยเออแล้วลูกค้าที่มาสั่งให้ส่งไปรษณีย์ก็ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าเดิมๆเจ้าใหญ่ ๆ มาส่งกันทีเป็นสิบกล่องส่งอะไรเงี้ยพอของมันของมันไม่เยอะเนี่ยมันก็ต้องรอแบบโอ้รอน่ะ มันรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีเลยเนาะเนี่ย ก็เมื่อวานเราไป พอปิดร้านแล้วก็มีเวลาไปดูที่นู่นที่นี่เนาะไปดูมิจิโนอิคิอะไรเงี้ยไปดูสตรอเบอรี่คนขายสตรอเบอรี่ก็จะไปหาดูสตรอเบอรี่แหละอย่างวันก่อนนี่ก็ไปดูเอ่อเฮาสวนที่คนรู้จักกันอะไรเงี้ยเออของเขาเป็นยังไงมั่งเขาขายของเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยก็ไปดูเราก็ได้วิชาได้ความรู้ได้ ได้ดูของเขาแล้วก็ไปดูไปดูราคาที่เขาขายอะไรเงี้ยอย่างที่มิจิโนอิคิเมื่อวานนี้ก็ไปดูก็ ของก็มีหลายเจ้ามีเยอะมากเลย มีทั้งของที่น่ากินแล้วก็ไม่น่ากิน มีของนู่นนี่นั่น เราก็ไปดู แต่คือช่วงนี้สตรอเบอรี่มันก็จะแพงหน่อยนะคะ ก็ พอไปดูอย่างนั้นอ่ะเราก็มีความรู้สึกว่าสตรอเบอรี่ร้านเรามันก็มันถูกนะ มันถูกกว่าของเขาอ่ะ แต่ที่ไปดูเจ้าที่เป็นเป็นเพื่อนเพื่อนกันที่เขาปลูกสตรอเบอรี่อ่ะเขาขาย เอาที่มันสวยๆนะลูกสวยๆน่ะเขาขายแบบ แบบ แบบเขาใส่แพ็คมาน่ะไม่ใช่กล่องนะคะ คือเขาขายห้าร้อยกรัมเขาขายพันเจ็ดร้อยเยน ถ้ากิโลนึงมันก็คือสามพันสี่ร้อยเยนใช่ไหม อืมสามพันสี่ร้อยเยน แต่ที่เราขายนี่เราขายแค่กิโลละสองพันห้าร้อยเยน แต่ว่าของเรามันก็ไม่ใช่ว่าต้องแบบมันคือสวยแบบ perfect นะ คือมันก็จะมีลูกที่แบบ อ่ะมันอาจจะแบบรูปร่างมันไม่ มันไม่ มันไม่ใช่แบบสวยแบบ อะไรบ้างก็มี เพราะว่าเราขายแบบบาราเซมิอาจจะลูกใหญ่เบิ่มเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็มี มีหลาย มีหลายไซส์หลายขนาดมันคละๆกัน เราขายคละ ก็คือกิโลละสองพันห้าร้อยเยน แต่พอเราไปดูของเขาเนี่ย เขาเอ่อเขาขายแค่ ห้าร้อยกรัมเนี่ย เขาขายตั้งพันเจ็ดร้อยเยน เออ มีความรู้สึกของเรานี่ถูกเลยนะ เออ ราคาถูกเลย เมื่อวานนี้ก็ไปดูมิจิโนอิคิเขาก็ขายอย่างเราขายพันหกร้อยเยนอะ แบบส่งไปรษณีย์อะแบบเรียงแบบ มันใส่เป็นถาดหลุมอะเหมือนมันถาดใส่ไข่อะอืมนั่นแหละ เขาขายตั้งสองพันสองร้อยเยนเราก็ขายแค่พันหกร้อยเยนเออเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากขึ้นราคาบ้างนะอะไร เราขายราคานี้ตลอดเลยอ่ะเออใครที่มามันมาที่ร้านแล้วมาบอกว่าราคาสตรอเบอรี่แพงนี่จะไล่กลับเลยนะ ถ้าอยากได้ของถูกไปซื้อที่ซูเปอร์น่ะเออสตรอเบอรี่เอ่อค้างเก่าเก็บเป็นอาทิตย์หนึ่งคงไปซื้อที่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไปลองไปดูที่อื่น จะทำให้เรามีความรู้ได้เปิดหูเปิดตาไงเออ ที่เมจิโนยเกียวขายราคานี้นะอะไรเงี้ยสองพัน สองพันสองร้อยเยนพันเก้าร้อยเยนพันของเรานี่ถูกไปเลยอะ่ะเออพอไปดูอย่างนั้นแล้วของเรานี่ราคาถูกไปเลยอะ่ะอืม ก็เขาตั้งราคาแพงๆอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาต้องไปเสียค่าที่อ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ประมาณนั้นแหละ ก็คือมันก็บวกเข้าไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะราคาก็ตกตรงนั้นแหละ ถ้าอยากได้สตรอเบอรี่ดีๆ ราคาถูก ก็ต้องมาซื้อตามร้านที่เป็นของเขาปลูกเองขายเองน่ะมันไม่ได้เสียค่าที่ไง เนาะ นะคะเราก็ไปดู เราก็เราบางครั้งเราก็อิจฉานะคะว่าโอ้ยทำไมเขามีสตรอเบอรี่ไปขายเยอะจังเลยเนาะแต่ทำไมของเรามันไม่มีอะไรเงี้ย แต่มองอีกมุมนึงก็คือของเราเน่ะเรามีลูกค้าของเราอยู่แล้วที่เขา ที่เขาเขาเขา รักชอบสตรอเบอรี่ของเราเขามาซื้อ เขามันถึงแม้มันจะมีที่อื่นที่วางขายกันเต็มเขาก็ไม่ไปซื้อเขามาซื้อที่เราไงเรามองอีกมุมนึงว่าเออเราก็มีลูกค้าที่เขา ที่เขาชอบสินค้าที่เขาชอบสตรอเบอรี่เราเขามาซื้อจนเราขายหมดอะไรเงี้ย ใช่ไหมสตรอเบอรี่มันมีให้เลือกเยอะแยะ แต่ว่าถ้าเราไปนู่นอ่ะมิจิโนอิกินะฮาซึนุมะทางนู้นจะถูกนะคะ ถูก ถูก ถูกกว่าที่ร้านเราด้วยซ้ำอ่ะมันแล้วแต่ที่นะมิจิโนอิกิโทกาเน่นี่ขายแพง ถ้าฮาซึนุมะนู่นทางทะเลนู่นอ่ะทางนู้นอ่ะถูกแต่อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคุณก็ต้องไปชิมไปเลือกกันเอาเอง แต่ว่าเราไปดูหลายๆที่ไงเราไปมิจิโนอิกิเนี่ยไปดูตรงนู้นตรงนี้เขาขายราคาเท่านั้นเท่านี้เราก็ไปเก็บเป็นข้อมูลไง เอออย่างร้านที่เป็นเจ้าของสวนปลูกเองขายเองเนี่ยเขาขายแพงกว่าเรามันก็มีไงเออเราก็ไปดูไง เออแต่ว่า วันก่อนที่เขาไปไปดูของของเพื่อนๆกันนะเขาขายอ่าห้าร้อยกรัมเขาขายพันเจ็ดร้อยเยนอ่ะ จริงๆมันควรจะเป็นกล่องมันไม่ควรจะเป็นแพ็คแพ็คอ่ะเออนะเดี๋ยวเรามาเอามาให้ดู นะจริงๆอ่ะมันควรจะเป็นกล่อง คนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะยึด อะไรที่เอาไปเป็นของฝากเนี่ย มันต้องเป็นกล่อง ถ้าเราขายราคาเนี่ยห้าร้อยกรัมเนี่ยแต่ลูกใหญ่หน่อยลูกกลางๆเนี่ยขนาดกลางๆ ห้าร้อยกรัมพันเจ็ดร้อยเยนอ่ะราคาพันเจ็ดร้อยเยนอ่ะมันไม่ควรจะเป็นแพ็ค มันควรจะเป็นกล่องนะเราก็ไปดูว่าโอ้พันเจ็ดร้อยเยน แต่มันก็มีที่แบบรูปร่างไม่สวยเขาขายพันสองร้อยเยนเขาก็ใส่อย่างนี้แหละ เนี่ยพันสองร้อยเยนก็ลูกใหญ่แต่มันอาจจะมี ไม่สวยเท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาขายพันสองร้อยเยนแต่ไอ้พันเจ็ดร้อยเยนน่ะมีความรู้สึกว่ามันแพงมันแพงแล้วมันควรจะได้กล่องคนญี่ปุ่นจะยึดถือเป็นกล่องจะดีกว่าเพราะว่าเขาไปเป็นของฝากได้อืม นั่นแหละ ก็มีลูกค้าที่เราขายลูกเล็กๆอ่ะลูกเล็กๆสี่ร้อยกรัมพันเยนเนี่ยเขาอยากให้เราใส่กล่องให้แต่ว่าเราไม่เราไม่ใส่นะคะถ้าคุณอยากได้กล่องคุณต้องซื้ออันเนี้ยซื้อกล่องร้อยเยน มันก็จะอยู่ในเนี้ยแต่มันก็จะแบบแปลกๆนี่เพราะมันไซส์มันไม่เท่ากันมันไม่เข้ากันนะ เนี่ยค่ะก็ไปดูของเขาโอ้เขาก็ขายแพงเนาะแต่เขาก็ขายได้นี่ <laughs> เขาแล้วเขาขายได้เขาขายราคาขายราคานี้เขาอยู่เขาขายได้ ของเราเนี่ยโอ้ยถูกดูราคาถูกไปเลยนะอืม แล้วก็ที่มิจิโนอิกิน่ะเมื่อวานเนี่ยไปไปดูตอนบ่ายโมงโอ้ยขนมาใหญ่เลยนะ ฝะสวนเขาอยู่นู่นอยู่คุจุคุรินู่นน่ะ อยู่ที่นู่นอาจจะขายไม่ดีอะไรเงี้ยลูกค้าอาจจะไม่ติดอะไรเงี้ยเขาก็เอามาขายที่มิจิโนอิกิ ขนมาเต็มเลยอ่ะมาเป็นแบบตั้งๆเลยอ่ะโอ้โห แต่เรามีความรู้สึกว่าอิจฉาเขาไงโอ้ยถ้าสตรอเบอรี่เรามีเยอะขนาดนี้นะ ถ้าเราขายที่ร้านเนี่ยเราของเรามันจะเป็นเงินเยอะมากเลยลูกค้าที่มาหาเราเนี่ยเขาก็จะได้สตรอเบอรี่กันทุกคนอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกอิจฉาเขาอะ ของเรามันไม่มีขายหมดขายเกลี้ยงเลยเออก็ แต่ละวันที่เปิดร้านมาก็จะมีแบบลูกค้ามาซื้อของแล้วได้ แล้วก็มาซื้อของแล้วไม่ได้ มาแล้วขายหมดแล้วเนี่ยเขาก็เสียใจ เราก็เสียใจไง เรามีความรู้สึกว่า เออ ก็เป็นลูกค้าที่แบบ รู้หน้ารู้ตากันดีอะเออ มันถ้าไม่รู้หน้าเนี่ยไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่นะก็ไม่รู้หน้านะไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็นลูกค้ามาตลอดมาหลายปีแล้วเรารู้หน้าอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกเราเสียใจไงว่า เราไม่มีของให้เขาอะไรเงี้ยเขามาไกลนะ มาต่างอำเภอก็มา มาต่างเมือง มาอะไรเงี้ยมา ถ้าเขาโทรมาก่อนโทรมาสั่งเราหน่อยเราก็จะเก็บไปให้ไง แต่ว่าเขาไม่ได้โทรมาอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเขามาซื้อของราคาถูกๆและพันเยน เขาก็เลยไม่โทรมาเงี้ยแต่ว่าของนั้นมันมีค่าทางจิตใจเขาจะเอาไปให้คุณยายอายุเก้าสิบปีกิน แกมีความสุขกับการกินสตรอเบอรี่มาก ลูกชายเขาก็พอถ้ามาทางเนี้ยเขาก็จะแวะมาแล้วก็ซื้อไป ไปให้คุณยายไปให้แม่เขากิน มันมันมีคุณค่าทางจิตใจไง อืม ก็ ก็ เราก็ได้แต่ ขอให้สตรอเบอรี่มันออกเร็วๆ เราจะได้มีสตรอเบอรี่ขาย ลูกค้ามาซื้อเขาก็จะได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ย อืม นะ ก็ นะคะ แต่ก็ อะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็ดีทั้งนั้นแหละ ถึงเราจะไม่ชอบใจถูกใจมันกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เราก็ได้เรียนรู้ไง ได้เรียนรู้ว่า เออ เราปลูกสตรอเบอรี่ปีหน้าปีต่อไปเราก็ต้องเอาให้มันดี เอาให้มันแบบ แก้ไขจุดบกพร่องจุดที่มันผิดพลาดให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็ต้องทำตามไปตามที่มัน ที่มัน ที่มันจะเป็นไปได้นะคะ อย่างเมื่อเช้าลูกค้ามาส่งไปรษณีย์ คนนี้เขาจะส่งทุกปีแหละ ส่งเป็นสิบกล่องอ่ะ เขาเอามาครั้งแรกก็ประมาณห้ากล่อง แล้ววันนี้เขาก็มาอีกห้ากล่อง เขาก็บอกว่าแต่ก่อนที่ผ่านมานะจะส่งให้เร็ว มาวันนี้ส่งวันนี้ก็ก็มีมาวันนี้ส่งภายในอาทิตย์นี้ก็มีแต่ปีเนี้ยมันช้าเขาบอกเขาก็รอรอเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะส่งให้เขาอะไรประมาณเนี้ย ก็ เราก็บอกเขามันมันมันออกน้อย ก็ต้องมาเมื่อเข้ามาวันเนี้ยเราก็จะส่งให้นู่นแหละประมาณวันที่สิบห้าเป็นต้นไปสิบห้ายี่สิบนู่นน่ะ ก็บอกเขาเขาเขาเข้าใจนะ เออบอกเขาคนบางคนก็เข้าใจง่าย บางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ ส่งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งโทรมาทวงแล้วนะอืม จะเป็นแบบนี้เยอะ อ่ะ ส่งเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนถ้าเก็บสตรอเบอรี่ได้เมื่อไหร่ก็ส่ง คือเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย มันเป็นคำทำที่แบบ เป็นคำที่แสลงอะ่ะ พออาทิตย์หนึ่งผ่านไปก็โทรมาทวงอะ่ะ เมื่อไหร่ก็ได้ก็ก็ให้เวลาเราสักสองอาทิตย์หน่อยได้ไหม พันเราก็บอกไม่ได้เนาะว่ามันจะส่งมันจะเก็บสตรอเบอรี่ได้หรือจะส่งเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็ ไอ้คำว่าเมื่อไหร่ก็ได้นี่แหละมันแสลง เวลาไม่มีสตรอเบอรี่บางทีมันก็เรียงคิวกันอ่ะเออต่อคิวกันใครมาก่อนก็ส่งให้ตามลำดับแต่ว่ามันก็อาจจะช้าอะไรเงี้ยช่วงเนี้ย ก็ เป็นอะไรที่ กระอักกระอ่วนใจ <laughs> สตรอเบอรี่ก็ไม่มีจะขายโอ้ย เดี๋ยวเราก็จะสั่งเรียงคิวสั่งเรียงคิวก็หมายถึงวันหยุดหยุดติดต่อกันสามวันอ่ะอืมเสาร์อาทิตย์จันทร์อ่ะมันเป็นวันแดงไง ก็วันที่สิบสิบเอ็ดสิบสอง แล้วก็มีวันแดงอีกทีก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า มีวันแดงยี่สิบสามก็จะก็จะเป็นสั่งเรียงคิวหยุดสามวันไง ก็อยากจะมีสตรอเบอรี่ขายเยอะๆอืม ก็ได้แต่หวังนะขอให้แดดดีๆสตรอเบอรี่โตเร็วๆจะได้มีสตรอเบอรี่ขาย เหนื่อยค่ะสตรอเบอรี่น้อยก็เหนื่อยสตรอเบอรี่เยอะก็เหนื่อย แต่ปีเนี้ย ปีเนี้ยเหนื่อยนะคะ เหนื่อยไม่มีสตรอเบอรี่ขาย ถ้ามีสตรอเบอรี่เยอะเรายังหาช่องทางระบายไงเออก็ ไปมิจิโนกิบ้างไปนู่นไปนี่บ้างส่ง ไปเอาไปขายทางออนไลน์บ้างอะไรเงี้ยอืมก็ แต่ว่าพูดถึงนะเวลาเราไปขายทางออนไลน์มันก็แข่งกันนั่นแหละเหมือนเราไปขายของใน Shopee Lazada น่ะ ของเราที่มีวางขายก็มีทาเบโชกุทาเบโชกุก็ โอ้ก็แข่งกันนะคะแต่เราก็มีแต่ปีนี้ปีเนี้ยไม่ค่อยได้ไปขายหรอก เพราะเราไม่มีของขายแต่เฉพาะที่ร้านก็ไม่มีละ อืมแต่พอมันออกเยอะๆแต่ปีกายนะเดือนสองเนี่ยนะเดือนเดือนสองเนี่ยเราได้ขายในทาเบโชกุแล้วนะ แต่ปีเนี้ย เดือนหนึ่งเดือนสอง อ๋อไม่ค่อยได้ขายค่ะไม่ไม่ได้ขายเลย <laughs> ไม่ได้ขายเลยขายแต่เพราะที่ร้าน อืมสตรอเบอรี่น้อย เพราะสตรอเบอรี่น้อยก็ไม่มีรายได้เข้ามาก็ เอ่อกุมขมับค่ะ <laughs> เอาขาก่ายหน้าผากนอน <laughs> ก็ คุณพาโตซังทั้งหลายคุณยายคนญี่ปุ่นทั้งหลายก็ให้หยุดกันไปก่อนเออเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินจ้างค่ะเพราะไม่มีรายได้ <laughs> ให้หยุดกันไปก่อนเราก็สู้งานกันสองผัวเมียไปเออตามตามที่เราจะทำได้เนี่ย ก็เดือนสามไปปลายเดือนสามนี่ก็ต้องปลูกต้นต้นกล้าของ ต้นแม่ของของของ ปีเนี้ยต้องปลูกต้นแม่มันประมาณปลายเดือนสาม ก็ต้องเอาดีๆดินก็เปลี่ยนใหม่รื้อใหม่ ทำใหม่ แล้วก็สายพันธุ์ที่จะตัดออก คือ เราจะชอบสายพันธุ์ที่มันทำเงินอ่ะอืมไม่ใช่สายพันธุ์ในอุดมคตินะ มันก็เหมือนกับเราคบจีบสาวเอ่อจีบเอ่อคบผู้ชายหรือว่าจีบสาวอะไรเงี้ย บางสายพันธุ์มันมันสวยมันดูดีแต่ว่ามันไม่ทำเงินอะไรเงี้ยเราก็ต้องชั่งใจนะว่า เออสายพันธุ์เนี่ยประมาณนี้นะแต่ว่ามันทำเงินเนี่ยเราต้องปลูกนะ พอเพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยทำแล้วมันไม่ทำเงินอ่ะมัน มันลงทุนลงแรงเท่ากันไงขายก็ขายราคาเดียวกันอ่ะถ้ามันไม่ทำเงินก็จะตัดออก พันธุ์สายพันธุ์ที่เราชอบที่สุดก็คือ ยาโยฮิเมะ คาวริโน เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ทำเงินมาก แล้วยาโยฮิเมะเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่แบบ คือรักอะรักมากเพราะว่ามันส่งไปรษณีย์ก็ได้ขายที่ร้านก็ได้ขายลูกใหญ่ก็ได้ลูกเล็กก็ได้ คือเป็นสายพันธุ์ที่ชอบและมันทำง่าย มันเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงอะทนต่อโรคคาวลิโนนี่ก็ชอบ คาวลิโนเนี่ยโอ้โหปีถ้าไม่มีคาวลิโนตายเลยนะตายอย่างเขียดเลยคาวลิโนเนี่ยออกเร็ว ออกเร็วโตเร็วแล้วก็ได้เก็บทุกวันอ่ะ อืม สายพันธุ์ไหนที่ไม่ทำเงินสายพันธุ์ไหนที่ไม่ทำเงินหรอ สายพันธุ์ ที่ไม่ค่อยทำเงินนี่ก็คือ โทเจียวโตเมะ เพราะว่ารูปร่างมันไม่สวย รูปร่างมันไม่สวยมันก็เลยส่งไปรษณีย์ไม่ค่อยได้ แล้วก็ แพ็คแบบสวยๆงามๆน่ะไม่ค่อยได้ นะไม่ค่อยทำเงินก็บอกให้ป้าป้าลดเถอะโทเจียวโตเมะ ลดสายพันธุ์เนี้ยลงให้มันเหลือสักห้าแถวก็พอคุณไม่ต้องไปทำเยอะ สายพันธุ์ไหนที่มันทำยากฉัน คือฉันต้องการขายน่ะ ฉันต้องขายต้องขายคนขายต้องเข้าใจคนขายนะคนขายคนขายต้องแพ็คส่งไปรษณีย์ส่งอะไรเงี้ย อืมมันจำเป็นนะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า เราจะปลูกสตรอเบอรี่พันธุ์ไหน ยังไงจะลดลดสายพันธุ์ไหนลงจริงๆอ่ะ โทเจียวโตเมะอยากจะให้มันเหลือแค่ห้าแถวก็พอแล้วก็ อยากให้ปลูกยาโยฮิเมะเยอะๆเยอะเป็นแบบเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่านึงยิ่งดีอ่ะอืมพันธุ์เนี้ยมันทำเงิน แล้วก็ คาวลิโนน่ะมันก็ทำเงินนะ อยากให้ปลูกเยอะๆพันธุ์ที่มันทำเงินโอ้ยสตรอเบอรี่ไม่มีขายเนี่ยอีฉันเครียดนะอีฉันทุกข์มากเลยนะ คือการเวลามันผ่านแล้วผ่านเลยไง ช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ยขอให้มีสตรอเบอรี่เถอะโอ้โหเงินทั้งนั้นเลยเงิน ไหลมาเทมา แต่ถ้าเดือนสี่เดือนห้าไปแล้วเขาไม่มาซื้อกันเขาไม่ค่อยมาซื้อนะ ถึงสตรอเบอรี่จะหวานแบบ หวานเหมือนน้ำตาลเขาก็ไม่มาซื้อ ก็มาซื้อไปกินอ่ะมาซื้อไปกินอ่ะคนนึงพันเยนอะไรเงี้ยมาซื้อแต่ว่าถ้าซื้อเป็นของฝากเนี่ยจะน้อยละ เออมันก็จะขายได้ในช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ยเออขอให้มีเถอะ โหพันไหนก็ได้ขอให้มีขายได้หมดอ่ะ อืม ก็วันเวลาผ่านแล้วผ่านเลย ตอนนี้ก็เดือนสองแล้วเนาะวันที่แปดแล้ว แป๊บเดียวอะเวลาผ่านไปแบบโอ้โหผ่านแล้วผ่านเลยจริงๆนะ อืมเครียดเลย ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ไม่ว่าอะไรจะยังไงก็ต้องสู้อะเรา เรามีงานงานนี้งานเดียวไงต้องสู้กันต่อไป